สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดี FC นะครับ ทั้ง 800 กว่าคน สวัสดี คนที่กดผ่านมานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Apex Legends ให้เพื่อนๆรับ ดูกันนะครับ รับชมกันนะครับ คือโหมดนี้มันจะเป็นโหมดช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับ โหมดผีปีนี้กับปีที่แล้วไม่เหมือนกัน โหมดผีปีที่แล้วถ้าเกิดคนทุกคนโดดมานะครับ 20 ทีม แล้วก็ตีกันยิงกัน คนที่ตายก็คือเป็นผี แล้วก็ลุมฆ่า คนที่มีชีวิตอยู่ แล้วก็ มันถ้าเกิดเหลือ 10 ทีมสุดท้าย คนก็จะจับมือด้วยกันเพื่อจะหนีขึ้นยาน แต่ปีนี้มันไม่เหมือนเดิม ปีนี้โหมดผี เล่นตัวแทงเอา
I wish for one thing. Results.
ปีนี้โหมดผีพูดง่ายๆเลยก็คือ มี ถ้าเกิดคนที่ตายในทีมเรา สมมติมี 3 คนตายไป 1 คนที่ตายก็คือมาคุ้มกันคนในทีม
Race you to the LZ.
จะไม่เหมือน กับปีที่แล้ว
It's time to impress.
ที่ผีกับผีร่วมมือกันกำจัดพวก Apex Legends คนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ปีนี้คนที่เป็นผีนะครับ คนที่เป็นผี วิ่ง run wall ได้ก็คือวิ่งไต่กำแพงได้ เพิ่มความพลิ้วในการเล่น แต่คนยังไม่มีนะครับ วอลัน อันนี้ผมว่าเหมือนกับการทดสอบเหมือนกันแต่ในอนาคตอาจจะมี เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ผมเล่นตัวนี้ ผมจะเล่น จุดที่มีตึกเยอะๆ
This landing area will prove beneficial.
ถ้าเกิดเล่นไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนไม่โดดนะ เพื่อนอยากเล่นกับคนเทาเหรอ
This might be a good place to land.
Understood.
I never say die. I fight until it hurts.
I say we land here.
We should conduct a search right here.
ผมว่าออกเทนไม่น่าจะเล่นแล้วล่ะ
Death is never the end. Not in my world.
Can you feel the speed?
I suggest we do some research in this area.
Yeah, baby!
Let's go this way.
ตัวเองเป็นคนพาโดดผมไม่ได้
Hey, Senor Lloyd got a brother. They've got me boring somewhere else.
Round one. We are spread wide. Consult your maps. Placing gas trap.
เอาไว้ก่อนครับ กันไว้เผื่อใครมา
I need a weapon. I need a weapon.
ชอบนะตัวนี้แต่สกินสวยๆผมสุ่มไม่เคยได้สักที
Evo Shield here. Level 1.
Faster, faster. We've got company.
ฟาร์มก่อนนะครับ ต้นเกมพยายามอย่าไปบวกกับใคร ถ้าไม่จำเป็นจริงๆออกเทนน่าจะจบแล้ว
Taking fire. Firing. I'm down.
เล่นแบบนี้
Down one.
ตอนนี้ต้องหาวิงแมนนะก็ได้ปืน
Shield cell here.
ยังไม่มีกระเป๋าเลย
Thank you.
Thanks.
I need a backpack.
เพื่อนหา backpack มาเราไปฟาร์มค่อยๆ ฟาร์ม
I suggest we do some research in this area.
Copy that.
ตอนนี้เพื่อนในทีม เป็นผีเป็นหนึ่งนะรำคาญเสียงมาก
Helmet here. Level 1.
อยากได้วิงแมนจัง
The ring retracts in 1 minute.
เน้นกระสุนมาก่อนต้นเกมเพราะกระเป๋าเรายังไม่มี
Thank you.
เดี๋ยวนะครับ
We should conduct a search right here.
ปิดเสียงออก
45 seconds remain.
เทน
The ring is some distance.
รำคาญ เวอร์ อะไร เอ้าหลุดง่ายเนี่ย ต่อยไม่กระเด็นด้วยเอ้า
30 seconds. We are close.
เล่นนี่ เขาน่าจะปิดเสียงเหมือนผมนะดูตรงรำคาญ โอ้ย
10 seconds, the ring's just ahead.
ไม่เจอสักที I need โว มาปืนโวก่อนนะ ปืนโวกับวิงแมนตอนนี้
Optics here. Close range.
ยังไม่มีตะขบทองนะเพื่อนวิ่งเข้าโซนแล้ว
Dying outside the ring would be <coughs> pointless.
Extra supplies over here.
เพื่อนไปเร็วมาก
I suspect we will find something here. Independent variable added.
ปาไปก่อนครับเผื่อใครวิ่งผ่าน เขายิงกันตรงไหนไม่รู้ยิงกันดุเดือดมากเลย
The rewards in that care package could be a deciding variable. Gas trap deployed.
อ๋อไล่
Good eye, Silver.
มันออกเทนวิ่งไปนำหน้าไปก่อน ตัวเองกระโดดคนเดียวตายคนเดียว
Extra supplies over here.
Mastiff here.
จริงๆต้องเล่นแมททีฟก็ดีนะถ้าเกิดของเราไม่ครบแต่ตอนนี้ผมมีของแต่งแล้วไงผมขาดแต่ปืน ขาดปืนโว้อย่างเดียวเลย ตัวละครก็ตัว VI หน่อยตัวนี้มันไม่มีความผิวแต่มันได้ความอึด
Gas trap deployed.
งั้น
Target spotted. There.
Good eye, Silver.
เพื่อนตายแล้ว
Spotted a subject over there. Throwing Arc Star. Enemy spotted. Far. Trap set and waiting. Marking on subjects. Take a deep breath.
โอ้ปลาไม่เข้า
Reloading.
Upstar out.
Another variable for the lab rats. My vision is clear. I still see everything. Something. Trick or treat.
ไม่มีปืนให้ผมเลย
Reloading.
Just giving my shields a recharge.
Leaving a gas trap behind. Placing gas trap.
ยิงผี นี่ไง มันรู้เราแล้ว
Target over there. Listen up, I'm getting shot at. Just giving my shields a recharge. Reloading.
I have a subject in view.
Fire.
วอ
Shields are recharging. Deploying a variable.
Just giving my shields a recharge.
Spotted one.
Let's go. เฮ้ย run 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 โซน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  no fight no fight
Recharging shields.
Pay attention, I'm defending this area.
เพื่อนมันเล่นได้เพราะว่ามันเป็นผีมันตายกี่ครั้งก็ได้ถ้าเพื่อนร่วมทีมไม่ตาย ผมไปเก็บแก๊ส
Got some extra supplies.
Target spotted. There.
โล่งเลย
I have a subject in view. Far off.
I heard that.
Firing on subject. Target spotted. Reloading. Take a deep breath.
เคลี้ยงไปเลย
Reloading.
Reloading. Recharging shields. The trap is set. Data soon to follow.
Let's go this way.
Healing the wounds. Beware. I've added a variable.
ผมโดนแก๊สบน
Reloading.
อ๋อ
Spotted one. Placing an independent variable.
Let's explore this way.
ว่าอยู่
Recharging shields. Reloading.
Frag out! Don't go close, Silver.
I have a subject in view. Incoming grenade.
ไม่ไหวแล้ว ทรัพยากรไม่พอแล้ว
Sustaining injuries. Shields are recharging.
Come back come back ทรัพยากรไม่พอ ยาเกาะหมด
Adding another gas trap. Introducing a new variable. My vision is clear.
แย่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 
Listen up, I'm getting shot at.
Trap set and waiting.
No fight no fight หนีก่อนหนีก่อน
Reload. This way, let's go.
Healing my wounds.
1 minute, rings nearby.
จริงๆเราต้องฆ่าตี้นี้เพื่อที่จะเอาของนะ
Recharging my shields.
ลั่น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 
45 seconds, rings close.
Let's move to this sector. I suspect we will find something here.
เพื่อนตีสู้ไม่ไหวหรอก
30 seconds. We're close.
อยากบวกนะ I need shield.
The trap is set. Data soon to follow. Deploying a variable. We're close to the ring. 10 seconds.
Extra supplies over here.
เข้ามา
Spotted one. Distant.
เจอในห้องฆ่า
Phoenix kit here.
เราไม่ฆ่า
I'm spotted, taking fire. Enemy down.
Arc star delivered. Gas cloud deployed. Spotted a subject. There. Beware. I've added a variable. My vision is clear. Evo shield here. Level 3.
Round 3. The ring countdown has begun.
Another gas trap. Evo shield here. Level 3.
ได้อยู่นะได้อยู่นะทุกคนได้อยู่นะ เกาะไม่พอต้องเอาเกาะ กระสุนพอแล้วตอนนี้
Let's go to this area.
ไม่รู้จะแชมป์หรือเปล่า โอ้แสงสะท้อน
Others have been through there.
Rings nearby, 1 minute till close.
ลายๆเล่นเป็นนะวิ่งตาม ไอตัวนั้นซ่าไปหน่อย
The ring isn't very far. 45 seconds remain before closure. Independent variable added. Trap 7 and waiting. Administering medical aid.
ห้องนี้โคตรน่ากลัวเลย <laughs> น่าจะมีอะไรเป็นสปอตไลท์ มีเตียงไข่ด้วยนะ
Another variable.
We've got another squad. Armor. Reloaded. Recharging my
Reload. Introducing a new variable.
Reloaded. Taking some damage over here.
I still see everything.
Recharging my shields. The care package is coming in.
Throwing frag.
Big
ดีนะ แก๊สค้ำไว้บอกแล้วดี
grabbing gas.
รอเพื่อนในตัวนู้นนะที่เป็นผีมาช่วยเรา
Explore this way.
Reloading. I have a subject in view. Deploying a variable.
Reloading. Kill the remaining living.
Just giving my shields a reach.
Trap set and waiting.
Pass me that sugar.
Round 4. Tick tock.
ตอนนี้ของมันโหดมาก
Ring countdown.
I got you. Now keep moving.
ตอนแรกว่าจะขึ้น
You're welcome.
jump pad ไอ้ jump tower นะแม่ง ผมดูทรงแล้วมันเห็นเราง่ายแน่ ไปครับ ชอบมากปืนโวเนี่ย
1 minute until the nearby ring closes. Spotted a subject over there.
เฮ้ยยูไลไล follow me ไอ้เพื่อนตามเรา ว่าไอ้ตัวผีมัน นั่นไม่ได้ one by one
Subject spotted. There.
ตีชนตีแล้วนะ ถ้าเกิดที่แคบอะยังไงเราก็ได้เปรียบ ปาไปก่อน
Placing an independent variable.
Enemy spotted.
Firing. Reloading. Another variable for the lab rats. Spotted a subject. Reloading.
Reloading.
Gas trap deployed.
ผมว่าน่าอยู่ใต้นี้แหละ
Spotted one.
The games ain't gonna stop till we take out the whole squad.
ออกเทน
Spotted a subject.
Contact with hostile.
Leaving a gas trap behind.
Patching myself up a bit. Making contact with enemy. Recharging my shields.
Reloading.
Another Reloading.
Found a subject.
เรียบร้อยจบเกมครับ ต่อไปเขียด เย้เกมแล้วทุกคน เพื่อนเราตายไปตัวนึงตั้งแต่ต้นเกมถ้าเพื่อนไม่ตายเล่นดีแต่อย่างว่าแหละมันก็มีความ
You're our Apex champions.
แบบว่าช่วยเหลือทีมแบบว่าวิ่งไปเปิดก่อน
They'll be gunning for you now.
เปิดจุด ให้เราได้รู้ ยิงไป7คิวนะครับเท่ากับไลน์ไลน์เลย ไลน์ไลน์ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือเปล่าแต่แบบเขาเล่นแบบเป็นงานอะทีมเวิร์กอะ โอเคครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนนี้ผมกำลังเก็บเงิน ซื้อโปรแกรมตัดต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวผลงานอาจจะดีขึ้นในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็อัดลงไปก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันครับคลิปหน้า บาย